สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนถักสร้อยพระลายเกลียวแบบนี้นะครับ ห่วงธงชาตินะครับ ใส่สปริงพุกทองเลเซอร์นะครับ แบบนี้นะเวลาเปลี่ยนพระจะได้ง่ายๆต่อผู้บริโภคนะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆวิดีโอจะได้ไปแจ้งเตือนที่หน้าจอของท่านแล้วท่านจะได้ฝึกทำก่อนใครๆนะครับก็ไปชมขั้นตอนและวิธีการถักได้เลยครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีเป็นเชือกเทียนนะครับ เชือกเทียนสีดำ สีน้ำเงิน สีแดงสีขาว กรรไกรไฟแช็ก กาวร้อน สปริงพุกทองเลเซอร์นะครับอุปกรณ์จะมีแค่นี้ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีอุปกรณ์ ในการฝึก เดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดต่อซื้อขายอุปกรณ์ ไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้และใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำได้เลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็ได้ทำการตัดเส้นแกน มาความยาวสามสิบนิ้วนะครับ สามสิบถึงสามสิบห้านิ้วนะครับ เส้นแกนหนึ่งเส้น แล้วก็ผมตัดเส้นที่จะถัก มาสองเส้น เส้นละสองวานะครับ นะถ้าพี่น้องท่านไหนที่ไม่มั่นใจหรือว่ากลัวว่าเชือกถักจะไม่พอนะครับให้ตัดเหลือไว้ดีที่สุดนะครับผมนะไม่จำเป็นอย่าไปตัดพอดีนะครับให้ตัดเผื่อไว้จะดีที่สุดนะครับ นะ ตัดเส้นที่จะถักมาสองเส้นเส้นละสองวานะครับ เส้นแกนหนึ่งเส้น ความยาวสามสิบนิ้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มถักกันเลยนะครับ ผมได้ทำการตึงแกนไว้แล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะการตึงแกนต้องทำให้แกนตึงนะครับเพราะว่าเวลาถักเนี่ยจะช่วยให้งานของเราออกมาสวยนะเราจะดึงเชือกได้สวยงามมากนะครับถ้าแกนตึงนะถ้าแกนหย่อนแกนย่นเนี่ย งานเราจะออกมาไม่สวยนะครับ ต่อมานะครับเส้นที่เราจะถักที่ตัดมาเส้นละสองวาสองเส้นนะ ผมก็จะมาทำการมัดใส่เส้นแกนนะตรงกลางของเส้นแกนเนี่ยคือสิบห้านิ้วนะเพราะว่าเราตัดมา สามสิบนิ้วให้วัด ให้เรามามัดไว้ตรงกลางเนี่ยนะครับทบครึ่งนะเส้นละสองวาแล้วก็มาทบครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็มามัดใส่ตรงกลางนะตรงสิบห้านิ้วนะจุดศูนย์กลางนะเพราะว่าเส้นแกนของเราตัดมาที่สามสิบนิ้วนะครับ เราก็จะมามัดนะหาเศษเชือกนะครับ เศษเชือกมามัดไว้นะครับเนี่ยมัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็มาพันไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้มันละเกะละกะนะครับ อ่าเมื่อเรามัดเสร็จแล้วเราก็แบ่งเชือกออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วเราก็ทำการถักได้เลย เราจะเอาเชือกฝั่งขวามือนะครับข้ามมาฝั่งซ้ายนะข้ามขึ้นบนเส้นแกนนะครับขึ้นบนเส้นแกนฝั่งซ้าย ข้ามมาฝั่งซ้ายแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือเนี่ยข้ามเส้น เส้นขวามือนะข้ามแบบนี้นะครับลอดใต้แกนนะ ก็มือล้วงตรงรูนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ดึงนะครับแบบนี้อย่าเพิ่งดึงแน่นนะ แล้วก็ต่อไปก็เหมือนกันนะครับขวาข้ามมาซ้ายนะ ซ้ายทับขวาลอดใต้เส้นแกนแบบนี้นะครับ ก็ดึงนะครับ ขวาข้ามมาซ้าย ซ้ายทับขวาลอดใต้เส้นแกนแบบนี้นะครับ นะ อันนี้เขาจะเรียกว่าลายเกลียวนะครับ เส้นนี้ลูกค้าสั่งความยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับ นะ เห็นไหมเวลาที่เราดึงเนี่ยมันจะขึ้นลายสวยนะ นะพี่น้อง เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นลายเกลียวสวยเลยนะสำคัญนะแกนเราต้องตึงนะครับถ้าแกนไม่ตึงนะถักให้ตายก็ไม่สวยนะครับพี่น้องนะฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะ ถักไปทีละฝั่งนะลูกค้าสั่งผมสิบหกนิ้วนะ ก็คือผมแบ่งแบ่งเชือกทีละครึ่งนะก็จะถักไปฝั่งนี้ แปดนิ้วแล้วก็กลับด้านมาถักฝั่งนี้อีกแปดนิ้วนะครับเดี๋ยวเราถักฝั่งนี้ไปให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เราก็จะถักฝั่งนี้แปดนิ้วนะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะมาวัดว่าได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะทำเป็นห่วงใส่กระดุมนะครับ ตรงจุดนี้นะ ถ้าลูกค้าสั่งมาความยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้ว เราจะถักฝั่งละ แปด นิ้ว แต่ฝั่งนี้คือเราจะทำกระดุมปลดด้านหลังอะเป็นห่วงใส่กระดุมนะครับ ก็คือเราจะถักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว เผื่อไว้สัก ศูนย์จุดห้า นิ้ว ไว้ทำห่วงปลดกระดุมนะครับ ก็ห่วงปลดกระดุมทำยังไงนะครับ จะเป็นการถักมัดนอกแกนนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะ เอาเชือกฝั่งซ้าย <coughs> ข้ามมาฝั่งขวา ฝั่งขวาทับฝั่งซ้ายนะ แล้วก็มัดปกตินะ เหมือนมัดนะครับ มัดนอกแกนนะเนี่ยแบบนี้มันจะไม่เกี่ยวกับแกนนะ ตัวนี้มันจะอยู่ข้างนอกแกนนะ เนี่ยมัดบนนะครับ มัดล่างก็คือข้างล่างแกนนะ ก็ฝั่งขวาข้ามมาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายทับขวาแบบนี้นะ เนี่ยอันนี้คือนอกแกนนะครับ เป็นการถกถักนอกแกนนะ ไม่เกี่ยวกับแกนนะ แกนเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆของมันนะ นี่นะครับ ก็คือมัดแบบนี้นะ มัดสลับซ้ายขวาบนล่างนะครับ เนี่ยฝั่งซ้าย ข้างบนก็คือซ้ายมาขวามัดแบบนี้นะครับ นะ ด้านล่างขวามาซ้ายนะครับ นะแล้วก็มัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน อพอดีกับห่วงกับกระดุมที่เราจะใส่นะครับ ผมก็ได้ทำการถักมาแล้วนะครับ ก็คือกระดุมที่จะใส่เนี่ยขนาด สิบ มิลนะครับ ผมก็ถักความยาวมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม มิลถึง หนึ่งจุดสี่ มิลนะ เอ้ย หนึ่งจุดสาม นิ้วถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะ ถักลายกลมนะ เป็นการมัดนอกแกนนะครับ เนี่ยลวดลายมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับสำหรับทำห่วง ใส่กระดุมด้านหลังนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการ ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็คือแก้มัดออกมาแล้วนะ นี่นะครับ เราก็จะมาทำห่วงกันนะ ก็จะพับมาแบบนี้นะครับ พับเข้ามาแบบนี้นะพี่น้องนี่นะครับ มันก็จะเป็นห่วงนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเส้นแกน เนี่ยเส้นถักสองเส้น เส้นกลางเนี่ยจะเป็นเส้นแกนนะเนี่ย เราบีบเข้ามาให้มันอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเห็นไหมครับ ให้จุดเริ่มต้นกับสุดท้ายมันชนกันนะ เนี่ยจับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เส้นแกนเนี่ยให้เราเอามามัดไว้ กับตัวตัวแกนเชือกนะเนี่ยมันจะเหลือเส้นถักอยู่สองเส้นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ถักลายเกลียวนะ ประมาณสักสิบรอบนะครับเนี่ยก็คือเอาฝั่ง ฝั่งขวาข้ามมาฝั่งซ้ายนะแต่เนี่ยเราจะไม่ตึงแกนนะเราจะใช้มือประคองเอานะครับนะเอาขวาข้ามมาซ้ายเนี่ย ซ้ายทับขวาลอดใต้แกนเนี่ยมาแบบนี้นะครับ นะเนี่ย ค่อยๆใช้มือประคองนะพี่น้อง นะครับ ใช้มือประคองค่อยๆจัดนะเนี่ย นะครับเนี่ยเรามัดแบบนี้นะดึงแน่นๆหน่อยรอบแรกเนี่ยนะครับ ดึงแบบนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ถักแบบนี้ไปสักประมาณสิบรอบนะพี่น้องนะ ก็เนี่ย ถักเกลียวไปเลยนะ ขวาข้ามมาซ้ายซ้ายทับขวาลอดใต้แกน แบบนี้นะครับแต่เราจะใช้มือประคองนะอันนี้ต้องใจเย็นๆเบาๆช้าๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยไปนะ เนี่ยนับไปสิบรอบนะครับหนึ่ง นะครับ สอง สามแบบนี้นะครับนับไปให้มันถึงแปดรอบนะ เมื่อผมถักมาได้แปดรอบแล้วนะครับผมก็จะทำการตัดเส้นแกนตัวนี้นะ นี่นะครับเอาออกมานะก็จะตัดเส้นแกนออกนะครับนะ นี่นะครับเส้นแกนตัวนี้นะนะครับก็ตัดให้มันจำเลยนะพี่น้อง ปึ๊บนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการถัก เพื่อที่จะปิดเส้นแกนเนี่ยอีกสักสองรอบนะ เมื่อกี้ถักได้แปดนะแล้วก็ เก้านะครับ สิบนะครับก็เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้นะ ความยาวแปดนิ้วนะครับแล้วทีเนี้ย เราก็จะถักฝั่งนี้นะครับ ไปอีก แปดนิ้วนะก็คือวัดรวมเลยหัวจรดท้ายนะให้มันได้ความยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาถักฝั่งนี้กันเลย ผมก็ได้ทำการตึงแกนใหม่เรียบร้อยนะครับนะก่อนที่เราจะถักนะเราก็ดึงก่อนนะให้มันแน่นนะครับแล้วเราก็มาเริ่มถักเลยเหมือนเดิมนะครับนะเนี่ยขวาข้ามเส้นแกนเนี่ยมาฝั่งซ้ายนะ ซ้ายทับขวาเนี่ยลอดใต้แกนมาแบบนี้นะครับ นะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันได้ความยาวตามที่เราต้องการนะแต่เส้นนี้ผมกำหนดไว้ที่สิบหกนิ้วนะครับก็ ถักไปอีกแปดนิ้วนะครับถักแบบนี้ไปยาวๆเลย เมื่อเราถักมาได้สักพักนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการวัดนะว่าได้ความยาวเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ได้ สิบห้าจุดห้า นะครับ เดี๋ยวถักไปอีกประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ นะ ถักไปอีกประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็มาวัดอีกนะครับ วัด วิธีวัดนะครับวัดให้หัวจรดท้ายเลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถักอีกสักสองรอบนะ โอเคนะครับความยาวตอนนี้สิบหกนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการใส่กระดุมกลาจานบินนะครับ นะเป็นแบบนี้ใส่ตรงนี้นะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเราทำห่วงนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดเส้นแกนออกมาก่อนนะ เมื่อเราถอดเส้นเส้นแกนออกมาแล้ว เราจะเอาเชือกนะครับเนี่ยทั้งสามเส้นเนี่ยรวบเข้าหากันแบบนี้นะ นะครับ แล้วเราก็ สอดเชือกเข้าตรงรูแบบนี้นะครับ ทั้งสามเส้นเลยนะ นี่นะครับ สอดเข้านะ นี่นะครับแล้วเราก็ดึงมาให้มันสุดนี่เลย ครับแบบนี้นะ ให้มันสุดนี่เลย แล้วเราก็เอาเส้นแกนมัดตึงไว้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเอาเส้นแกนเนี่ย มัดตึงไว้เหมือนเดิมแบบนี้ นะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็แบ่งเชือกออกแบบนี้เหมือนกันเนี่ย แล้วเราก็ทำการถักไปสักสี่ห้ารอบนะแบบนี้ ถักเกลียวปกตินะครับเนี่ยสักสี่ห้ารอบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเรียบร้อยนะครับ ถักไว้สักประมาณห้านะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการถักทับลายนะครับ ก็คือผมได้ไปตัดเส้นที่จะถักทับลายนะมาความยาว หนึ่งวานะครับสองเส้นนะเส้นละหนึ่งวานะครับทั้งหมดสองเส้นนะแล้วเราก็ทำการทบครึ่งแบบนี้นะครับก็คือเราจะเริ่มถักไปฝั่งนี้ ก่อนนะครับแล้วเราค่อยกลับมาฝั่งหลังนะ อันนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับพี่น้องอันนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะเราก็ บีบใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาเศษเชือกมานะครับมามัดไว้นะ มัดให้มันติดไว้เหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนเราเริ่มแรกเลยนะนะครับ มัดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงเข็มออกนะครับ อ่าตอนนี้ก็พันไว้ไม่ให้มันละเกะละกะนะ อ่า แล้วเราก็จะแบ่งเชือกออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็จะทำการถักทับลายขึ้นไป ในการถักทับลายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนที่เราถักตัวนี้เลยนะ ถักมาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ นะ เวลาถักฝั่งนี้เราก็แค่กลับด้านหมุนด้านนะ ถอดเส้นแกนออกมานะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ ก็ ฝั่งขวาข้ามมาซ้าย ซ้ายทับขวาแบบนี้นะครับ ในส่วนของการถักลายเนี่ย เรา ค่อยๆดึงนะพี่น้องนะ อย่าไปดึงแรงนะครับ ใช้มือประคองนะ ใช้นิ้วชี้เนี่ยประคองแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งเนี่ยตัวมือเราเนี่ยดึง นิ้วโป้งกด กดแบบ เหมือนดึงอ่ะ แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยจับแกนนี้นะครับ นิ้วชี้ประคองไว้นะ พี่น้องนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ย เชือกมันจะหมุนตามเกลียวของมันนะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมันจะหมุนตามเกลียวของมันนะเนี่ย แล้วก็ถักไปแบบนี้นะครับ นี่นะ ใช้มือประคองนะ เราจะดึงรูดรูดมาไม่ได้นะครับ ตรงจุดนี้นะ จะเป็นการ ถักทับลายเนี่ย จะใช้มือประคองแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยเราจะใช้มือประคองแบบนี้นะพี่น้องเนี่ยอย่าไปดึงแรงนะครับนะ นะครับเนี่ยเราก็แบบนี้เราก็ถักไปจนกว่าเราจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ได้ทำการถักทับลายขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้ความยาวตามที่ผมต้องการนะประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับถ้าใครอยากได้ความยาวหรือทับลายยาวกว่านี้นะครับให้ตัดเชือกเผื่อไว้นะสักประมาณหนึ่งวาครึ่ง นะครับเพราะว่าอันนี้ผมตัดมาเส้นละหนึ่งวานะ สองเส้นนะผมได้ความยาวตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ สองนิ้วครึ่งนะครับแล้วผมก็จะทำการกลับด้านนะครับแล้วก็มาถักฝั่งนี้นะ อ่าผมได้ทำการกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาแก้ เชือกที่เรามัดไว้นะครับก็ทิ้งไปเลยนะก็ทำการแบ่งเชือกออกแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นสองฝั่งนะ แล้วก็เริ่มถักเลยนะครับ ก็ถักไปฝั่งนี้อีกความยาว สองจุดห้า นิ้วนะครับให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ย เวลาดึงนะให้ดูดีๆนะครับให้ใช้มือประคองนะ เราจะดึงรูดแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้มือประคองนะ เพราะว่า ตัวเส้นของสร้อยพระเราเนี่ยมันเป็นเกลียวนะครับมันจะดึงรูดไม่ได้นะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มาตายกันตอนนี้นะตอนขึ้นลายทับลายเกลียวนะครับ ก็พยายามฝึกนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับให้เรารู้ว่าเราควร ดึงเชือกวิถีแบบไหนลักษณะยังไงนะครับ มันถึงจะสวยนะครับ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะเชือกมันจะวิ่งตามเกลียวของมันไปเรื่อยๆนะครับ นะเราก็ถักไปให้มันได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อผมถักมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะทำการ แกะออกมานะ แกะออกมานะครับแล้วก็ทำการทบดูนะว่ามันเอ่อว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับวิธีทบนะให้เอาปลายกระดุมนะไว้บนหัวห่วงนะครับแบบนี้นะแล้วก็หักดูนะครับ อันนี้มันยังไม่เท่ากันนะครับน่าจะขึ้นอีกประมาณหนึ่งรอบนะถึงสองรอบนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันจะ เป๊ะเสมอไปนะครับจะให้ดีเนี่ยถอดออกมาจับหักดูแบบนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะทำการถักอีกนะ ประมาณสองรอบนะครับ หนึ่ง สองนะครับก็ เรียบร้อยนะครับในการขึ้นทับลายนะ ต่อไปนะครับก็จะทำการเก็บรายละเอียดก่อนที่จะมาทำห่วงนะครับ ส่วนของการเก็บรายละเอียดก็คือเราจะ ตัดพวกปลายเชือกทิ้งให้หมดนะครับแล้วก็ทำการจุดนะก็เราก็มาเช็คเนี่ยดึงแบบนี้นะครับดึงให้มันแน่นนะ เนี่ยทุกจุดเลยนะครับนะ นะเมื่อเราดึงแน่นแล้วนะครับตรงส่วนนี้นะเราก็จะตัดเลยนะครับ ตัดออกเลยนะเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไฟจุดเลยนะ นี่นะครับแบบนี้นะ บี้เข้ากับไฟแช็กเนี่ยถ้าเราไม่อยากเอามืออันเนี้ยนะมันก็จะไม่ร้อนมือเราด้วยนะครับ นี่นะ ทำแบบนี้นะครับ งานเราก็จะออกมาสวยละเอียดนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับ แล้วพวกนี้เราก็ทำการตัดนะครับตัดปลายเชือกนะให้มันเหลือปลายเชือกไว้จุดประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ นี่นะ ตัดทิ้งเลยนะครับแบบนี้นะครับ นะ เนี่ยแล้วเราก็ทำการจุดได้เลยนะพี่น้อง นี่นะครับ จุดมือบี้ไว้เลย นี่นะครับแบบนี้นะ ถามว่าร้อนไหมมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับ ก็บีบไปอย่างนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการถักนะ เนี่ยมิดกระดุมเราก็ใส่แบบนี้นะครับใส่เข้าไปนี่นะ นี่ครับตัวสร้อยก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวสร้อยก็ลักษณะอย่างนี้นะแล้วเราก็จะมาทำห่วงตรงนี้นะครับผมก็จะทำการถักใส่ตัว สปริงพุกนะครับทองเลเซอร์ไปเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการต่อไปได้เลยครับ ในส่วนของขั้นตอนการทำห่วงนะครับ ก็จะเป็นสีธงชาตินะก็จะมีแดงน้ำเงินขาวนะครับ จะเป็นสีธงชาตินะ